สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับ ทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ ครับวันนี้ผมมีข่าวนะฮะสองเรื่อง เรื่องของทางท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน กับเรื่องของคำสั่งนายกรัฐมนตรีพณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งให้มทหนึ่ง หรือท่านอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ช่วยเหลือดูแล สั่งการแก้ไขปัญหาในกรณีที่พ่อแม่พี่น้อง ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมในหลายๆจังหวัดทางภาคเหนือนะครับ เพราะว่าในกรณีนี้เนี่ยนะฮะ ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ นะครับในการ ประชุมสภา ในการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัปยศอดสูที่สุดนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่านักการเมืองเองเนี่ยพยายามที่จะ หาผลประโยชน์ใส่ตนเองกัน นะครับ พยายามที่จะตะเกียกตะกายให้ตัวเองขึ้นไปมีอำนาจ พยายามที่จะด้อยค่าคนอื่นพยายามที่จะกล่าวร้ายป้ายสีไม่เดินไปตามระบอบประชาธิปไตยที่ตัวเองเรียกร้อง และตัวเองชูประเด็นนี้มากันโดยตลอด นะครับ โดยเฉพาะนักการเมืองเก่าๆนะชอบก่อม็อบชอบสร้างปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างน่าอัปยศอดสูที่สุด เล่นกันในสภา นะ เล่นกันนอกสภา มีแต่ความเลวระยำอัปรีจังไรที่มันเกิดขึ้นกับบ้านกับเมือง <coughs> ผมกล้าพูดอย่างนี้ นี่ก็ออกมาอีกแล้ว นะแปดปีนายกจะต้องออกยี่สิบสี่สิงหาคมนี้จะต้องออกเอาเถอะครับออกไม่ออกก็ไปดูในข้อของกฎหมายรัฐธรรมนูญเราไม่ได้เข้าข้างใคร แต่คุณไปดูกฎหมายรัฐธรรมนูญก่อน นะ ส่งให้ศาลตีความศาลว่าอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับใครไปขัดศาลท่านไม่ได้ แต่ยังไม่ทันไรแล้วออกมาตีปิ๊บออกมา กลด่าออกมาโอ้โหขับไล่ถามว่าพวกมึงจะเป็นจะตายจะตายโหงตายห่ากันหรือนักหรือไงครับ ไอ้ที่วันวันหนึ่งไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน วันวันหนึ่งพวกมึงอยู่นิ่งกันไม่เป็น วันวันหนึ่งสร้างแต่ปัญหา พ่อแม่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเรื่องที่ทำกินเรื่องน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างเรื่องน้ำท่วมเรื่องปัญหาอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายมึงไปทำส้นตีนอะไรกัน ทำไมพวกมึงไม่มองประชาชนบ้าง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะสร้างแต่ปัญหา เดี๋ยวจะล้มเจ้าเดี๋ยวจะขับไล่นายกเดี๋ยวจะ พยายามแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้ตัวเอง ได้มาเป็นใหญ่เดี๋ยวจะเอาโคตรพ่อโคตรแม่มึงกลับมามันเป็นเหี้ยหาเหวอะไรกันนักกันหนาวะกูถามจริงๆ ไอ้บรรดานักการเมืองไอ้บรรดาลิ้วล้อไอ้ส้นตีนพวกเนี้ย นะ เดี๋ยวก็ไอ้นั่นออกมาก่อม็อบไอ้นี่ออกมาก่อม็อบเดี๋ยวก็เดินสายไอ้ประยุทธ์ออกไปอยู่ไม่ได้แล้วไอ้หายที่มึงอะสมัยมึงอะ โกงจำนำข้าวมึงตอบไม่ได้ ไอ้เหี้ย มึงยังตอบไม่ได้เลย ว่าปัญหาที่มึงโกงจำนำข้าวกันน่ะมาจนบัดเนี้ยมึงก็ยังลอยหน้าลอยตาแหมจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้จะแลนสไลด์ โอ้โห ไอ้เหี้ยในขณะที่บ้านเมืองเดือดร้อน ท่านสสสุธาไป ไปไหนฮะไปนครราชสีมาไปเรื่องอะไร ไปเรื่องของการดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องที่ทำกินเรื่องที่ดินให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อน แล้วถามว่าไอ้สสของพรรคฝ่ายค้านเนี่ย ในจังหวัดนี้มีไหมมีแล้วทำไมมึงไม่ทำกูทำไม่เป็น เพราะกูต้องการเป็นนักเลือกตั้งอย่างเดียวแล้วก็หลอกประชาชนเอาเงินแจกอย่างเดียวแล้วกูก็มานั่งเสวยสุขแดกยัดหาเงินเดือนเดือนหนึ่งหลายตังค์รวมแล้วแสนกว่าสองแสน แต่ประชาชนเป็นอย่างไรช่างโคตรแม่มัน นี่คือพวกมึงคิดกันอย่างนั้นทำกันอย่างนั้นแต่ท่านสสสุธาไปทำเรื่องนี้ นะครับ จึงไม่ได้เข้าประชุมสภาเพราะว่า มันปั่นป่วนแต่ความเดือดร้อนของประชาชน มีปัญหามากกว่า ในขณะเดียวกัน ฝนตกน้ำท่วมนะเดือดร้อนเยอะแยะมากมายบางพรรคก็ลงไปเอาหน้าก็ยังดียังลงไป แต่ทางพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นะฮะท่านมีงานเยอะแยะมากมายแต่ท่านก็อดเป็นห่วงประชาชนไม่ได้จึงสั่งการให้ท่านอนุพงษ์เผ่าจินดาลงพื้นที่ไปดูแลภาคเหนือนะครับอย่างไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพราะเจอหนักแล้วก็จะไปอีกหลายๆพื้นที่ นี่เขาทำงานกันแต่มึงทำส้นตีนอะไรกัน นะครับวันวันหนึ่งมึงมัวแต่ไอ้เหี้ยอิจฉาริษยาปลุกปั่น พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะเอาเงินไปล่อเอาเงินไปแจกเดี๋ยวก็จะล้มเจ้าเดี๋ยวก็จะล้มนายกเดี๋ยวก็จะล้มสภาเดี๋ยวก็จะเอาโคตรพ่อโคตรแม่มึงที่โกงชาติโกงแผ่นดินกลับมา ความคิดมีเท่านี้แหละครับ ที่บอกว่าเป็นนักการเมืองทุยไอ้เหี้ย กูแม่งโคตรรำคาญเลยว่ะ บอกตรงๆนะกูแม่งก็ทนไม่ไหวละ นะครับ ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเยอะแยะมากมายเรื่องอยู่ที่กูเนี่ยแน่เจ๋งพวกมึงมาเอาไหมกูท้ามาตั้งนานแล้ว อภิปรายก็ส้นตีนอะไรก็ไม่รู้เอาแต่พยายามจัดหาคำพูดมาด่านายก มาด่ารัฐมนตรี เออข้อมูลส้นตีนอะไรไม่มีสักอย่าง กูบอกว่าแน่จริงให้มาเอากับกูมึงก็ไม่กล้ามา นี่แหละครับนักการเมือง นี่แหละครับคนที่จะมานำพาประเทศชาติ นะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้ประชาชนอดอยากข้าวยากหมากแพงไอ้เหี้ยแกงถุงละสิบบาทยังเม มึงเอาความจริงมาพูดบ้าง นะครับ ทำไมมึงอยากจะให้เป็นแบบยูเครนเหรออยากจะให้เป็นอีกหลายๆประเทศเหรอ นั่นคือสันดานชั่วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเรื่องนี้มีอะไรยังไงไปดูกันครับ อ่ะทีนี้ไปดูเรื่องจริงของจริงครับ ในขณะที่สสบางพวกบางกลุ่มฟัดกันกัดกันอย่างกับหมานะฮะแย่งกระดูกนะครับ อยู่ในสภา นะครับ คณะกรรมาธิการ การปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร นะครับ รวมทั้งท่านสสสุธาประทีปณถลาง ในฐานะรองประธานกรรมาธิการปปชสภาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดิน ตำบลจระเข้หิน อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา เพื่อหาความยุติธรรมให้กับทุกๆฝ่ายที่เป็นจริง ไปดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน แล้วในขณะเดียวกันก็ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับ ไม่ได้ไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถ้าใครทำดีถูกต้องตามกฎหมาย ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าใครทำไม่ดีผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นประชาชนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเป็นข้าราชการถ้าทำผิดกฎหมายนะฮะก็ต้องถูกดำเนินการให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนั่นคือท่านทำงาน ในขณะที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนอย่างนี้แหละครับ แต่พวกเมืองแม่งกัดกันอย่างกับหมาในสภา นะฮะพยายามที่จะก่อม็อบของไอ้อดีตนักการเมืองอดีตแกนนำส้มตีนอะไรไม่รู้เนี่ยนะ พยายามที่จะดำเนินการอย่างนั้น แต่คนที่เขาเห็นคุณค่าคนที่เขาเห็นความลำบากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร รวมทั้งท่านสสสุธาประทีปณถลางที่ลงพื้นที่มาโดยตลอด เพราะเขาเห็น ประชาชนเป็นหลัก เพราะเขามาจากประชาชน เขาไม่ได้มองเรื่องของการเมืองเป็นหลักแต่มองเรื่องของประชาชนเป็นหลัก เพราะการเมืองก็คือการเมือง ประชาชนก็อย่าไปผูกติดกับการเมืองแต่ประชาชนจะต้องมองการเมืองเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้รู้เท่าทันเพื่อที่จะได้เป็นใบพายงัดหางเสือให้เรือไปตรงฝั่งตรงฝาไปตรงร่องน้ำ ไม่ใช่ออกไปนอกลู่นอกเขต เสร็จแล้วก็เกิดอุบัติเหตุชนหินผา นะทำให้เรือแตกเรือล่มดังที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้นี่คือการทำงานของคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร ที่มาจากสสนั่นแหละครับแต่เขามีจิตสำนึกในการที่จะทำงานเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง ไม่ใช่จิตหลุดลุ่ยเห็นแก่เนื้อแก่ตัวเห็นแก่พวกพ้องเห็นแก่โคตรเง่าสักการะของพวกมึงเพียงอย่างเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นดูเป็นแบบอย่างครับ จึงอยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องแหละครับว่า ถ้าเราไปผูกติดกับการเมืองเราไปเอาแต่กลุ่มบางกลุ่มที่คอยยุแยงตะแคงแยโดยการเอาเงินมาแจก บ้านเมืองมันจึงพินาศชิบหายเท่าทุกวันนี้ถามว่าทุกวันนี้บ้านเมืองอยู่สงบไหมสงบครับแต่พยายามที่จะสร้างกระแสไม่ให้มันสงบด้วยการก่อม็อบวันๆไม่เคยคิดส้นตีนอะไรเลยคิดอย่างเดียวว่าทำยังไงจะให้บ้านนี้เมืองนี้เกิดความวุ่นวายอย่างนี้แหละครับนักการเมืองอย่างนี้แหละครับพรรคการเมือง นักการเมืองพรรคการเมืองที่สร้างปัญหากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างนี้น่านิยมชมชอบเหรอครับ พยายามที่จะเอาโจร หนีคดีกลับบ้าน มันใช้สมองคิดหรือใช้ส้นตีนคิดครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจึงบอกตรงๆเลยว่าเราเบื่อมาก นะกับนักการเมืองประเภทนี้จึงอยากบอกกล่าวไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนแหละครับว่า ท่านต้องดูดีๆแล้วสมัยหน้าอีกไม่นานนี้ที่จะมีการเลือกตั้ง ดูว่าคนคนนั้นช่วยท่านได้จริงหรือไม่ นะฮะถ้าเป็นแล้วไม่เคยลงพื้นที่ไม่เคยดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่าไปเลือกมัน หาเลือกสสอย่างท่านสสสุธาประทีปณ ถลางอยู่ภูเก็ตแก้ปัญหาทั้งภูเก็ตทั้งภาคใต้ ภาคอีสานตะวันออกตะวันตกจนจดภาคเหนือ นี่คือนักการเมืองของประชาชน ถ้าทำไม่เป็นนะทำไม่ได้ก็ไปศึกษาเสียนะครับอย่าดีแต่พูดอย่าดีแต่ ด้อยค่าคนอื่นนะยกตัวเอง ให้เหนือคนอื่นยกตนข่มท่านเขาเรียกว่าสสอัปรีจังไรครับ ทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งครับ ในขณะที่สภากัดกันเหมือนเดิม นะครับ ในขณะที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของพายุเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วม ในขณะที่ไอ้คนจะสร้างม็อบจะก่อม็อบก็จะสร้างม็อบจะก่อม็อบไม่เคยคิดไม่เคยสงสารพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่อย่างไร ทำไมไม่ก่อม็อบขอบริจาคข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋องแล้วเดินสายไปช่วยให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้แหละครับ พวกมึงทำไม่ได้เหรอฮะแต่กูทำได้ตอนนี้กูสีข้าวเตรียมพร้อมบางสิ่งบางอย่างที่จะไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมนะครับ แต่พระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านมองเห็นตรงนี้ครับ ถึงท่านจะมาเองไม่ได้ ท่านก็ส่งมทหนึ่งพร้อมคณะลงพื้นที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้ผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดเชียงราย โดยเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า เวลา แปดนาฬิกาสิบห้า นาที พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะได้เดินทางมาลงที่ มาลงพื้นที่ มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยจำนวน ห้าร้อย ชุด และให้ขวัญกำลังใจหน้าที่ว่าการอำเภอแม่จันหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยมีนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายวรยุทธ์ ค่อมบุญนายอำเภอปลัด นายอำเภอแม่จันนายณรงค์พลคิดอ่านนายอำเภอแม่สายพร้อมหัวหน้าหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วน ทหารตำรวจจิตอาสาพระราชทานให้การต้อนรับคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และรายงานประเมินติดตามสถานการณ์เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ ประสบอุทกภัยประสบเหตุแม่น้ำจันทร์แม่น้ำสายไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนร้านค้าฉับพลันทำให้ได้รับความเสียหายหนักโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณตำบลแม่จันย่านตลาดสดบ้านป่าบง บ้านท่าต้นแฟน และตำบลแม่คำอำเภอแม่จันส่วนพื้นที่อำเภอแม่สายบริเวณบ้านถ้ำผาจมตำบลเวียงพังคำและย่านตลาดสายลมจอยบ้านเกาะทรายบ้านไม้ลุงขนบ้านเหมืองแดงตำบลแม่สายได้รับผลกระทบหนักในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาได้สั่งการให้หน่วยงานทุกภาคส่วนเข้าเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบประสบปัญหาอุทกภัยในจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้อย่างเร่งด่วนอีกด้วย นอกจากนี้ ทางพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ยังมีการสั่งการให้กับท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้สั่งการจี้ผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัด น่านจังหวัดเชียงรายจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในพื้นที่ที่คาดว่า ได้เกิด ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัย และคาดว่าจะเกิดตามมาอีกด้วย นั่นคือท่านทำงานเห็นไหมครับ และไอ้พวกมึงหูหนวกตาบอดใจบอดไอ้พวกส้นตีนเหล่านี้ สมองมีไม่คิดนะคิดอย่างเดียวจะก่อปัญหานี่จะก่อม็อบกันอีกแล้ว ถามว่ามึงไปไล่โคตรพ่อโคตรแม่มึงมั่งสิครับ ประชาชนเขากำลังเดือดร้อน รัฐบาลเขากำลังทำงาน นะฮะ คนที่เขาเห็นคุณค่าของประชาชนเขากำลังลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือแต่พวกมึงก็ก่อม็อบสร้างปัญหาให้กับบ้านกับเมืองอย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่านักการเมืองอย่างนี้แหละครับเรียกว่านักประชาธิปไตย มึงน่าจะเป็นประชาธิปควายมากกว่านะเพราะฉะนั้น บอกตรงๆเลยว่ากูไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพวกมึง นะเอาอย่างนี้ครับ รออีกสักครู่ น้ำแห้งรอยควายเมื่อไร กูเต่านินจาจะออกประกาศเลยว่าจะออกมาท้าชนกับพวกมึงอย่างแน่นอนครับ ครับนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆในขณะนี้กับบ้านกับเมืองครับ ก็เมื่อจะหารร้อยหารห้าร้อยก็ว่ากันไป นะครับประชาชนนะเขาไม่วอรี่หรอกจะบอกให้มีแต่พวกมึงนั่นแหละจะเป็นจะตาย เพราะกลัวไม่ได้เป็นสสกลัวไม่ได้แลนสไลด์กลัวไม่ได้เอาโคตรพ่อโคตรแม่มึงกลับมานะกลับมาแดกบ้านแดกเมืองกันอีก นะครับ ชาวบ้านเขาไม่ได้ไปวอรี่ด้วยชาวบ้านเขามีปัญหาเรื่องที่ทำกินเรื่องบัตรเรื่องใบเรื่องปัญหาต่างๆซึ่งรัฐบาลกำลังเดินหน้าแก้ไขอยู่ นะครับแต่พวกมึงก็สร้างปัญหาไอ้ที่ว่าบ้านเมืองไม่สงบก็มันจะสงบส้นตีนอะไรแล้ว ก็ในเมื่อมึงออกมาก่อกวนกันทุกวันเนี่ย ออกข่าวอันเป็นเท็จ นะไอ้ทีวีทีเวอร์ส้นตีนอะไรไม่รู้นะครับ ออกข่าวอันเป็นเท็จโอ้จับแพะชนแกะอ่านกฎหมายอ่านไม่หมดอ่านไม่ได้ทุกมาตรากฎหมายลูกไม่อ่าน นะไอ้ วรรคนู้นวรรคนี้ไม่ได้อ่านอ่านแต่หัวข้อแล้วก็มาใส่เลยแปดปีหลุดแน่อย่างนั้นอย่างนี้หลุดไม่หลุดก็ว่ากันไป แต่ไม่ใช่มาใส่ร้าย โอ้โหอย่างนี้แหละครับสื่อมวลชน เขาเรียกมึงไอ้สื่อส้นตีน จะบอกให้สื่อมวลชนกูไม่กลัวพวกมึงแน่จริงมึงเอาทัวร์มาลงกูหน่อยเถอะมา แน่จริงมึงมาไอ้สัตว์ แล้วมึงจะรู้ว่าคนอย่างเต่านินจาเป็นยังไง เฮ้ยเฮียแน่จริงขับรถผ่านหน้าบ้านสิวะ และเดี๋ยวกูจะจัดให้นะอย่างที่ประกาศไว้เมื่อกู้เมื่อสักครู่ น้ำแห้งรอยควายเมื่อไร มึงมาเจอกับกูกูชักทนไม่ไหวละ กูทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน รัฐบาลส่วนหนึ่งเขาทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างเห็นเห็นอยู่เนี่ย ถ้าพวกมึงนิ่งๆสงบสงบเดินกันไปตามระบอบอย่างที่มึงบอกแล้วว่าประชาธิปไตยถ้าประชาธิปไตยส้นตีนอย่างเงี้ยนะ เหมือนกับไอ้ประเทศโคตรพ่อมึงอะอเมริกา ประชาธิปไตยส้นตีนอะไรไปรุกรานคนอื่นไปยุยงปลุกปั่นให้เขากัดกันเนี่ย ถ้าอย่างนี้อย่าไปปกครองไอ้ระบอบส้นตีนเนี่ย นะไอ้ระบอบทำลายชาติทำลายแผ่นดินเนี่ยไม่ใช่ประชาธิปไตย จะบอกให้ อย่าสมองหมาปัญญาควายกันจนเกินไปนัก ประชาชนแม่งก็สุดทนนะครับเดี๋ยวมึงจะเห็นพลังคนทางเหนือไอ้ที่มึงเที่ยวมาหลอกเขาอยู่นั่นแหละเดี๋ยวจะสร้างครอบครัวนั้นสร้างครอบครัวเนี่ยถุยไอ้ส้นตีน นะเอาตัวให้รอดก่อนเถอะ นะครับ สักวันหนึ่ง อย่างที่บอกน้ำแห้งรอยควายเมื่อไหร่ มึงเจอกับกูเต่านินจา จำเอาไว้ใส่กะโหลกให้ดีๆก็แล้วกันครับ